สวัสดีจ้าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อืม แล้วก็ ให้เราได้จะเด้อเข้ามาแล้วก็จะเริ่มกด subscribe กดกระดิ่ง กด กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็ขึ้นหนึ่งกำลังใจของเขาได้จ้ะพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อ แล้วก็อย่าลืมกด ติดตามช่อง ป.รักแมว channel ด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อ นี่ นี่เขายังบ่ทันไลฟ์สดนะพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆขอบพระคุณมากๆด้วยจ้ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เด้อ เขาขออีกจากคลิปกัน ฮ้องสงสัยพ่อเขาให้กินข้าวพ่อยิ้มแน่เลย ฮ้องเป็นตาหน่าย สงสัยหิวคักๆเลยพ่อให้กินหน่อยมั้ง นี่จ้ะ เด็กน้อยกินอิ่มแล้วเขาก็จะไปกินน้ำกัน วาดว่าละแมว เขากินเท่าละหน่อยพี่น้องแล้วก็กินดุกินเบิดมื้อ นี่ นี่จ้ะ กลุ่มใหญ่ๆคันตัวใดตีกันเขาก็สิให้ใส่ถ้วยน้อยให้ไป จัดแจงออกไปน่ะตัวสมโอน่ะก็ถึงจะเขาตีกินน้ำเขาก็ได้ นี่ตัวตีเขาเนี่ยนี่ เจ้านี่คุณศึกนี่ อ่อนแม่เป็นเป็นเนี่ย อ่อน ใหญ่พอถึกทหารบอกฮะเราถึกอยู่ ใหญ่ถึกทหารป่ะเนี่ย <laughs> เออ อืมขั้นแขว กินไปพี่น้องอืม กินไปลูกเต้า กินไปให้อิ่มแล้วก็ยาวเลยทีนี้ พอเพิ่นให้อาหารกินแค่ละหน่อยละหน่อยพี่น้อง คันกินบ่อิ่มเขาก็สิฮ้องกินเบิดมื้อล่ะวันหนึ่งหันก็เข้าไปในเรือนก็ ฮ้อง ฮ้องกิน โอ้ยอยู่หั่นแหละ เมียวเมียวเนี่ยนะฮ้องหิว อันนี้หม่องเหี่ยวมีเยอะแยะบ่เหี่ยวพี่น้องเบิ่งดูน่ะอ่ะ เนี่ย เห็นบ่ ประจำทั้งตกทั้งเหี่ยวเอา เบิ่งดูเถิดน่ะ มุดเข้าไปโอ้ยเป็นตาซังคือหยัง เอ้ย ไปเพิ่นบ่ปล่อยออกไปดอกมัน ให้อยู่ในบ้านสองมื้อสามมื้อบ่มอมแมมพี่น้อง ขนขนงามขึ้น ออกไปข้างนอกมีแต่เขาตีเขากัด เต็มอยู่น่ะขนลกขนโล้นเบิดหม้องหัว เขาเปียเขาอั่น กัด เนี่ย ที่ตัด ว่า เวลาเข้าไปก็ฮ้องเจ้าเต้า เวลาอยากออกก็ดิ้นล้มดิ้นตายเอ้ย สร้างเป็นแมวแนวนี้ เออ โทรศัพท์นี่ก็ต้อง ล็อกหน้าล็อกหลังเปิดหน้าเปิดหลังเด้พี่น้องคันสึกแสงจ้าเราก็ต้องมา ปลดล็อกให้มันมืด เพราะถ้ามันมืดเราก็หันมาทางนี้ก็มันก็มืดเราก็ต้องปลดให้มันแจ้งโอ้ย บ่ได้ปรับมาตรฐานเลย อืม นี่เห็นบ่ ทางนี้แจ้งเราก็ต้องมาปลดอ่ะ เออ นี่ เออ อืม ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งแมว มาเบิ่งลูกๆกับเต้ากิน เฮ้ยตีอีกแล้ว เออ บ่น่ะ เป็นหยัง วันนี้เกิดว่าพากันตีกันคักแน่แท้นะ ขึ้นมานอนกับแม่มาลูกมา ดำเกิงน้อยของแม่โอ้ยดำเกิงน้อย สงสารจังเลยโดนตีเมื่อเช้านี้ อืม อืมมันเขี้ยว นอนลูกนอนเออนอนไป เสือถิ่มไม่นี่แหละ บ่เททอนกันดอกให้เขากินให้มันเบิดเนี่ย กิน กินให้อิ่มแล้วก็ไปหลับไปนอนเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูพุ่นน่ะ ลูกๆเต้าๆฮ้อนนะมื้อนี้ฮ้อน แดดเริ่มมาแล้วจ้า ฮ้อนแฮงแล้วจ้าพี่น้องเอ้ยเสียงพัดลมวือๆก็ อย่าว่ากันเด้อจ้า อ่า อ่า เพราะว่ามันฮ้อนเราต้องเปิดพัดลมพัดลมก็สิใกล้สิพังแล้วเดะจะมอเหลแล้ว <laughs> หลายปีแล้วจ้ะเนี่ย โอ้ยบ่แม่นห้าหกปีแล้วติเนี่ยเครื่องเนี่ยเนี่ย เนี่ย โอ้ยเนี่ยเหงื่อออกแสบอีกแล้วเนี่ยพี่น้องเนี่ย เหงื่อออกแสบโอ้ยแสบๆจะได้ไปทายาอีกก่อน เอ้ย อืม อ่ากินแล้วก็นอนอ่ะ นอนอืม คนน่ะ กินแล้วก็เลียปากแผลบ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  อ่ะ เหลือดำเกิงคนเดียวอ่ะดำเกิง นู่น เออ อืม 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 มา นี่ก็สิขอลงไหลได้ได้จ้ะขอลงคลิปจ้ะ ขอปิดคลิปจ้า แล้วก็ ขอขอบพระคุณที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะเด้อขอบพระคุณหลายๆจ้ะ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยจ้ะแล้วก็กด กดติดตามช่อง ป.รักแมว channel ด้วยจ้ะเด้อสำหรับการติดตามก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อยู่ดีมีสุข ให้ร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยจ้ะเด้อ แล้วก็ให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ เฮงๆปังๆรวยๆตลอดปีตลอดไปได้จ้ะอยู่ดีมีแฮงได้จ้ะเด้อขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้าพ้อกันคลิปหน้าได้จ้ะ